ยินดีต้อนรับสู่คณะที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่รอให้คุณมาเรียนรู้ คณาจารย์ผู้มากประสบการณ์ ที่นี่ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ คณะพยาบาลศาสตร์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2505 จากโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลนราธิวาส สังกัดโรงพยาบาลนราธิวาส กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ในปีพุทธศักราช 2514 ได้เปลี่ยนชื่อสถาบันเป็น โรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลและผดุงครรภ์นราธิวาส ในปีพุทธศักราช 2537 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อว่า วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีนราธิวาส จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการให้มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยใช้หลักการหลอมรวมสถาบันการศึกษาที่มีอยู่แล้วในจังหวัด เพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเป็นการกระจายโอกาสทางการศึกษาที่สูงขึ้นให้กับประชาชนในพื้นที่ และด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงได้มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนราธิวาส เป็นคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.สิริพันธ์ สิริพันธ์ เป็นคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์คนปัจจุบัน วิสัยทัศน์คณะพยาบาลศาสตร์ เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำทางการพยาบาล ที่มุ่งผลิตบัณฑิต สร้างองค์ความรู้บูรณาการ เทคโนโลยีและนวัตกรรม นำสู่ชุมชนภายใต้บริบทสังคมพหุวัฒนธรรม ภายในปีพุทธศักราช 2569
คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตร 4 ปี และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล หลักสูตร 1 ปี มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อไปประกอบวิชาชีพ ดูแลผู้รับบริการได้ ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ดังคำขวัญที่ว่า Nurse PNU งามเด่นคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการใฝ่รู้พร้อมสู้งาน ผสมผสานวัฒนธรรมใต้ชายแดนไทย
คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เรามีหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งได้รับการรับรองหลักสูตรโดยสภาการพยาบาล โดยหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มีการสอน 5 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ รับผิดชอบการเรียนการสอนที่ครอบคลุมแนวคิดและหลักการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุแบบองค์รวม ทั้งในระยะเฉียบพลัน ระยะวิกฤต ระยะเรื้อรัง และระยะสุดท้าย อาทิเช่น ปัญหาสุขภาพระบบหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด สาขาวิชาการพยาบาลเด็กและวัยรุ่น รับผิดชอบการเรียนการสอนที่ครอบคลุมแนวคิดและหลักการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นแบบองค์รวม ตั้งแต่ทารกแรกเกิด จนถึงวัยรุ่นที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคในทุกระบบ อาทิเช่น ปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจและหลอดเลือด สาขาวิชาการพยาบาลมารดาทารกและการผดุงครรภ์ รับผิดชอบการเรียนการสอนที่ครอบคลุมแนวคิดและหลักการ การพยาบาลแบบองค์รวม เน้นครอบครัวเป็นศูนย์กลาง อาทิเช่น การวางแผนครอบครัว ภาวะมีบุตรยาก การส่งเสริมสุขภาพในระยะตั้งครรภ์ สาขาวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช รับผิดชอบการเรียนการสอนที่ครอบคลุมมโนทัศน์และทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการให้การปรึกษาทางสุขภาพและการเยียวยา อาทิเช่น กระบวนการให้การปรึกษาทางสุขภาพ การให้การปรึกษาผู้รับบริการที่มีภาวะความเจ็บป่วยต่างๆ สาขาวิชาการพยาบาลชุมชนและการรักษาโรคเบื้องต้น รับผิดชอบการเรียนการสอนที่ครอบคลุมการประเมินปัจจัยทางสังคม สิ่งแวดล้อม นิเวศวิทยา วัฒนธรรม ศาสนา และวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพชุมชน อาทิเช่น การประเมินภาวะสุขภาพบุคคล ครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และการอาชีวอนามัย ด้านงานวิจัย นวัตกรรม ผลงานวิชาการ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการวิจัยกับโรงพยาบาลภายในและภายนอกจังหวัดนราธิวาส รวมทั้งสถานศึกษาอื่น โดยคณาจารย์ของคณะได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากแหล่งทุนทั้งภายในและภายนอก ทำวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ในการดูแลสุขภาพของประชาชน และนำงานวิจัยไปพัฒนาการเรียนการสอน และการบริการวิชาการอย่างเป็นระบบ รวมทั้งได้ตีพิมพ์เผยแพร่ผลงาน และพัฒนางานด้านสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม จนได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ มีการให้บริการวิชาการแก่สังคม ที่สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของมหาวิทยาลัย มีการดำเนินงานแบบบูรณาการตามพันธกิจ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและชุมชน ตามประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 บริการวิชาการ วิชาชีพมีมาตรฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และสังคมใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คณะพยาบาลศาสตร์ มีนโยบายในด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นพันธกิจหนึ่งของคณะพยาบาลศาสตร์ โดยมีการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยสู่สังคมและชุมชน รวมถึงมีการบูรณาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมกับการเรียนการสอน การบริการวิชาการ การวิจัยที่สอดคล้องกับสังคมพหุวัฒนธรรม ด้านทรัพยากรการเรียนรู้ คณะพยาบาลศาสตร์ มีห้องปฏิบัติการพยาบาล เพื่อให้นักศึกษาใช้ในการเรียนภาคทดลอง ในรายวิชาการพยาบาล โดยมีการจัดห้องให้เหมาะสมและสอดคล้องในแต่ละสาขาวิชา นอกจากนี้ยังมีห้องสมุดซึ่งประกอบด้วยตำรา และเอกสารทางวิชาการ เพื่อให้นักศึกษาใช้เป็นแหล่งค้นคว้า เรียนรู้เพิ่มเติม รวมถึงมีห้องประวัติศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์ เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของคณะพยาบาลตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ภายใต้แนวคิดที่เป็นอัตลักษณ์ของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษามีจิตบริการ และความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการสร้างนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและผู้สูงอายุ สร้างงานบริการที่มีความสำคัญ และมีคุณค่าต่อสังคม ดังคำขวัญที่ว่า Nurse PNU งามเด่นคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ใฝ่รู้พร้อมสู้งาน ผสมผสานวัฒนธรรมใต้ชายแดนไทย